สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมา ชมผลไม้พื้นบ้านของเราครับเพื่อนๆแต่ผมก็ไม่รู้จักว่าเป็นผลไม้อะไรครับเพื่อนๆอยู่ข้างๆบ้านต้นอยู่ข้างๆบ้านแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับเพื่อนๆว่า ลูกเยอะมากเลยเพื่อนๆออกลูกเต็มต้นเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ ลูกสีดำเต็มต้นเลย ก็ยังไม่ทันได้เก็บกินดูว่ามันจะหวานไหมหรือว่ายังไงรสชาติเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วยบอกหน่อยครับเพื่อนๆว่าเป็นลูกอะไร ผม วันนี้อากาศร้อนมากก็ไม่ได้ออกไปไหนครับเพื่อนๆเลยนำภาพเก็บภาพบรรยากาศรอบๆบ้านให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ก็สงสัยมานานว่าลูก อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรผลไม้เรียกว่าอะไรถ้าเพื่อนๆรู้ช่วยบอกหน่อยครับเพื่อนๆผมก็สงสัยอยู่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร วันนี้อากาศร้อนมากก็ไม่ได้ออกไปไหนครับเพื่อนๆเลยนำภาพเก็บภาพบรรยากาศรอบๆบ้านให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ก็สงสัยมานานว่าลูก อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรผลไม้เรียกว่าอะไรถ้าเพื่อนๆรู้ช่วยบอกหน่อยครับเพื่อนๆผมก็สงสัยอยู่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร วันนี้อากาศร้อนมากก็ไม่ได้ออกไปไหนครับเพื่อนๆเลยนำภาพเก็บภาพบรรยากาศรอบๆบ้านให้เพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมา ชมผลไม้พื้นบ้านของเราครับเพื่อนๆแต่ผมก็ไม่รู้จักว่าเป็นผลไม้อะไรครับเพื่อนๆอยู่ข้างๆบ้านต้นอยู่ข้างๆบ้านแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับเพื่อนๆว่า ลูกเยอะมากเลยเพื่อนๆออกลูกเต็มต้นเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ ลูกสีดำเต็มต้นเลย ก็ยังไม่ทันได้เก็บกินดูว่ามันจะหวานไหมหรือว่ายังไงรสชาติเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วยบอกหน่อยครับเพื่อนๆว่าเป็นลูกอะไร ผม วันนี้อากาศร้อนมากก็ไม่ได้ออกไปไหนครับเพื่อนๆเลยนำภาพเก็บภาพบรรยากาศรอบๆบ้านให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ก็สงสัยมานานว่าลูก อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรผลไม้เรียกว่าอะไรถ้าเพื่อนๆรู้ช่วยบอกหน่อยครับเพื่อนๆผมก็สงสัยอยู่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร วันนี้อากาศร้อนมากก็ไม่ได้ออกไปไหนครับเพื่อนๆเลยนำภาพเก็บภาพบรรยากาศรอบๆบ้านให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ก็สงสัยมานานว่าลูก อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรผลไม้เรียกว่าอะไรถ้าเพื่อนๆรู้ช่วยบอกหน่อยครับเพื่อนๆผมก็สงสัยอยู่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร วันนี้อากาศร้อนมากก็ไม่ได้ออกไปไหนครับเพื่อนๆเลยนำภาพเก็บภาพบรรยากาศรอบๆบ้านให้เพื่อน